ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้มีการค้นพบคุณลักษณะที่สำคัญอย่างหนึ่งของกระจุกดาราจักร ที่ภายในคลัสเตอร์ประกอบไปด้วยก๊าซร้อนระหว่างกาแล็กซี มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สองถึงสิบห้า กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ ขึ้นอยู่กับมวลของกระจุกดาว ซึ่งกระจุกดาวนั้นจะอยู่ภายในกาแล็กซีอีกที ดาราจักรหรือกาแล็กซี เป็นที่อยู่ของกลุ่มดาวฤกษ์นับล้านดวง รวมถึงกลุ่มของสสารระหว่างดวงดาว ที่ประกอบไปด้วยบรรดาเศษฝุ่นและแก๊ส มีสสารมืดหรือ Dark Matter ที่เปรียบเสมือนแกนหลักที่ยึดโยงเอาสสารปกติในกาแล็กซีให้รวมอยู่กันด้วยแรงโน้มถ่วง ขนาดของกาแล็กซีโดยทั่วไปจะมีทั้งขนาดเล็กและใหญ่แตกต่างกันไป เช่น กาแล็กซีแคระที่ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ราวๆ สิบ ล้านดวง ไล่เลี่ยงไปจนถึงกาแล็กซีขนาดยักษ์ที่มีดาวฤกษ์มากมายนับล้านล้านดวง ที่โคจรรอบศูนย์กลางมวลจุดเดียวกัน